สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องสายเลาะออนทัวร์นะครับ ก็จะมีทริปไปจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเป็น สองวันหนึ่งคืนนะครับทริปนี้ เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ เวลาแปดโมง
กินปะ
แกะแล้วเหรอ
แกะ
อืม
หิวหิว
ครับ ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดสกลแล้วนะครับกำลังจะเข้าตัวเมืองสกลนะครับ ก็มาแวะซื้อ แคนตาลูปนี่ผมอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้ดู แม่บ้านกับ แม่นะครับออกไปซื้อ เห็นเขาเขียนว่าถุงละร้อยทั้งหมด โอ้ อันนี้รถโล่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีโอกาสได้เทสระบบ ควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะครับผม ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ปล่อยมือครับนี่รถพวงมาลัยหักเลี้ยวให้เองเลย ระบบดีมาก โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ
ใช่
ถึงแล้วจังหวัดมุกดาหาร
ยังไง
ว่า
สวยก็ถ่าย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงเอ่อมุกดาหารนะครับผม เรามาแวะกินร้านนี้ก่อน บ้านลาวยวนนะริมโขง เดี๋ยวไปดูกันครับไม่ โอ้ลมแรง นั่งนี่เหรอ
เมืองนู่น
เรามาทำอะไรตรงนี้
มาเขียนออเดอร์ มีเสือร้องไห้ด้วยนะ
เรายังมีหมูเต๊ะอยู่นะ หมูเต๊ะข้าวไข่ ของแกก็ลงแล้วแม่ไม่ถ่ายเดี๋ยว
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับ ที่เราจะมาเที่ยวกันคือตรงนี้ แก่งกะเบามุกดาหาร เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับ
ท่องนะโมสามจบตามป้ายสีดำค่ะตั้งเสร็จแล้วให้กล่าวคำบูชากล่าวคำบูชาเสร็จ ให้บอกชื่อนามสกุลที่อยู่และตำบลเลยค่ะ ท่องตามป้ายสีดำเลยนะคะ
อ่ะยังไม่จุดธูปใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะโอเคนะ
ร่ำรวย ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ยืนตรงมุม ยืนตรงมุมนี้จะถ่ายให้
อืม
เออหยุดไว้ น้ำเนาะ
นี่ไม่เดินมาทางนี้ อารมณ์คล้ายๆ สามพันโบกที่อุบลนะครับ ลมเย็นมาก นู่นเดี๋ยวไปดูตรงนู้น น้ำแรงมากเลยอะ แต่ว่าที่ สามพันโบกนี่เราลงมาไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะครับ นี่ที่มุกดาหารนะครับ นี่เลย ลงมาได้ใกล้ๆครับ ลงไปแตะน้ำได้เลย
เอาไปเอาไปโชว์ให้เฉยโชว์ให้เฉย อีกเก้าไปเลยสี่แล้ว
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดเที่ยวที่สองของเรานะครับ ชื่อวัดสองคอนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ อืม อ๋อ มันก็จะเป็น สการสถาน พระมารดาแห่ง มรณสักขีประเทศไทย
แต่ไม่ใช่เชียงใหม่ไง
<laughs>
ใช่ป่ะ
อ๋อ มันก็จะเป็นแบบว่า โบสถ์ของคริสต์ศาสนาคริสต์นะครับนี่ อืม ข้างในก็จะเป็นแบบของศาสนาคริสต์ ก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะ ผมน่าจะ ไปที่อื่นต่อนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่ได้เดินเข้าไปข้างใน ครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดแวะที่สาม ชื่อวัดศรีมหาโพธิ์นะครับผม เป็นวัด เก่าแก่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ อืม ไฮไลท์จะเป็นรูปปั้นตรงนี้นะครับ อืม วัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ลมเย็นมาก ให้ฟังเสียงลมด้วยครับ ไม่ตัดออกด้วย ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาว อืม กว้างมากแม่น้ำโขง เดี๋ยวจะเข้าที่พักละ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักเราแล้วนะครับ ชื่อที่พัก เดี๋ยวเดินไปดูป้ายก่อนจำชื่อไม่ได้ มีคันนี้ทัวริงด้วยเห็นไหม ที่พัก นี่ บ้านเคียงสวรรค์ครับผม อยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ที่พัก ดู สวยอยู่นะครับนี่แต่ละหลัง แต่ว่าของเรา ไม่รู้ว่าแม่บ้าน จองห้องแบบไหนนะครับ ยัง ยังไม่เห็นเหมือนกัน นะครับ อืม ตรงนี้เป็นที่เช็คอินนะครับ มีรองเท้าด้วย บรรยากาศดีนะครับ ข้างในห้องสวยมาก เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ อืม โอ้โหมีห้อง หลายแบบเลยครับ มีติดริมโขงด้วย มีที่นั่งเล่น โอเค เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่พักจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ วันนี้เราพักที่บ้านเคียงสวรรค์มุกดาหารนะคะ ห้องที่เราได้ ชะตาชีวิตนะคะ เราไปดูกันเลยว่าห้องมันจะเป็นแบบไหนบ้าง เข้ามาก็เตียงนอนเลยนะคะ ทีวีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ตู้เย็นตู้ใหญ่ ทีวีแอร์กระจก จุดไฮไลท์ห้องนี้นะคะ จะมีที่นอนชั้นลอยด้วย พักได้สามคน ข้างล่างจะเป็นเตียงใหญ่ ข้างบนจะเป็นเตียง สามจุดห้า นะคะ มีที่แขวน ดูห้องน้ำกันเลย ถือว่าใช้ได้นะคะ ห้องน้ำสะอาด กว้าง ไม่แคบ นี้ไม่มีตู้เสื้อผ้าแต่ว่ามีราวให้ก็ดีไซน์ดี ดีไซน์ดี มีร่มให้ด้วย ตัวเครื่องแป้ง กาน้ำร้อน อันนี้เฉพาะสามท่านนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครมานอนสามคนสามารถได้ห้องนี้ได้เลย ข้างบน เป็นห้องครอบครัวก็ได้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับบ้านเคียงสวรรค์จังหวัดมุกดาหาร ใครจะมามุกดาหารแนะนำที่พักที่นี่เลยนะคะ ไปแล้วรีวิวห้องพักแค่นี้ค่ะ อ่ะ ให้ดูวิวข้างนอก สวยถือว่าสวยใช้ได้เลย ต้นไม้ร่มรื่นมาก โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่
เออ
เอาเร็วขึ้นไป
ใช่
โอ้ย
ถ่ายปีนด้วยสินะ
เห็นมากเลย
นั่นมันก็ทำพอดี
ก็สบายอยู่นี่
เออ
ขึ้นแค่นี้เลย
ฮะ
เอาก็เอากล้องขึ้นมารีวิว
อันนี้สำหรับชั้นบนนะคะ วันนี้คุณแม่นอนข้างบน เตียง สามจุดห้า ฟุต โอเคเลย มีปลั๊ก มีไฟ มีเสียบที่ชาร์จให้นะคะ สำหรับคนนอนข้างบน ไม่ต้องกลัว มีมองดาวด้วย ข้างบนจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้ โอเค รีวิวข้างบนเรียบร้อยค่ะ ไปแล้วค่ะ
นี่นะครับ ตอนนี้เราออกมา ขี่รถจักรยานเล่น ครับรีสอร์ทที่เรามาพัก มีจักรยานให้ เช่าฟรีด้วยนะ เอ้ยไม่ได้เช่า ให้ขี่ฟรีครับ อืมริมโขง โอ้ย สุด ที่มันขี่ไปสุดได้ถึงนู่น ตรงนี้น่าจะสร้างเติมต่อเติม อืม หรือว่าจะเป็นรีสอร์ทเพิ่ม แต่สร้างสวยนะครับ สวยมาก ค่าห้อง โอ้ วันนี้เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ เพราะว่า เอาจักรยานไปเก็บแล้ว นี่อะไร อ๋อ ตรงนู้นเป็นสะพานไทยลาวแห่งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวกันตรงนู้น
แถวนั้นแถวนั้นยิ่งคนเยอะเลย แถวนั้นยิ่งคนเยอะเราจะมากินหมูกระทะกันนะคะ
<laughs> อืม รีวิวหน่อยครับ ตอนนี้อยู่ไหน
รีวิวตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงข้างสะพานไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะหาร้านหมูกระทะแอนจิ้มจุ่มกินริมโขงนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยค่ะว่าจะเลือกร้านไหนดีเพราะตื่นเต้นจังเลย บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะลงที่ร้านไหน
สรุปกินร้านไหน
กินร้าน จุ่มมุมโขง
<laughs> เป็นไง
ยังไม่ได้ชิมเลย ได้กินสมใจแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ หมูกระทะป้าปู
โอเคนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องพักเรียบร้อยแล้ว อ่า ขอปิดคลิปของวันนี้ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย พรุ่งนี้ยังอยู่มุกดาหารอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับผมว่าเราจะไปไหนกันต่อ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ